โอเค เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยว
มีเอกสารหรือแบบส่งไฟล์ให้กัน
สารหรือแบบ
แต่คนที่ไม่มีเขียนแค่นี้
ดูโจทย์จาก
เขียนแค่นี้
ดูโจทย์จากพี่แล้วบอกว่า ดูโจทย์จากพี่แล้วบอกว่าร
ถคันหนึ่งเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว
10 เมตรต่อวินาทีตัวแปรคือ
เมตรต่อวินาที
ตัวความเร็วต้นคือความเร็วต้นคือความเร็วต้นคือ
ความเร็วต้นคือ
อยู่
คนที่ไม่ต้องเขียนโจทย์นะ คนที่
ทุกคนเขียนแค่นี้บอกว่าโจทย์ให้
ทุกคนเขียนแค่นี้บอกว่าโจทย์ให้โจทย์ให้ u เท่ากับ โจทย์ให้ u เท่ากับ ความเร่ง 5 เมตรต่อวินาที
ตัวแปรอะไรต่อวินาที
ตัวแปรเท่ากับ a เท่ากับ
5 เมตรต่อวินาทีกำลังเมตรต่อวินาทีกำลัง
ภายในเวลา 2 วินาที
ตัวแปรอะไร
2 วินาทีตัวแปร
t
เท่ากับ
t 20 วินาที
20 วินาที
จงหาความเร็วสุดท้ายตัวแปร
ความเร็วสุดท้ายตัวแปร
เขียนแค่นี้
คนที่
ไม่ได้มีเอกสารเขียนแค่นี้พอ